สวัสดีครับ pondnaravit นะครับ
สวัสดีครับ phuwin นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมด้วยกันทั้งสองเกมครับผม
ครับผมเกมแรกนะครับผมก็คือเกมตอบคำถามนะครับ
และเกมที่สองของเรานะครับก็คือจะทายว่ารูปที่เขาเอามาให้เนี่ยคือนักแสดงคนไหนในเรื่องปลาบนฟ้าครับ
อ่า
งั้นเรามาดูกันเลยสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับไปดูกันเลยครับ
ครับผม Let's go คำถามแรกนะครับผม แชทสุดท้ายในไลน์เป็นข้อความหรือสติกเกอร์
น่าจะข้อความปะ
ถูกต้องครับผม เป็นข้อความครับผมอ่าใช่
อ่าโอเค ครั้งล่าสุดที่เจอกันผมใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสี
ครั้งล่าสุดที่เจอกันเมื่อไหร่ก่อน
ตอนนี้อ่ะเมื่อกี้นี้
เอ้ยไม่เอาสิไม่ไม่ไม่เล่นแบบนี้ ไม่ใช่วันนี้ วันล่าสุดที่เจอกัน
วันล่าสุดที่เจอใส่ชุดสีเขียวครับผม
อีกอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
ใช่เราใส่ชุดสีเราใส่ชุดสีเขียว
อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
สีขาวอ่ะ
เออเออ
อ่าใส่ชุดสีขาวอ่าวันนั้นมีชุดสีขาวสีเขียวครับผมใช่
เออ ใช่คือพอดีวันนั้นไปถ่ายงานที่ตึกแกรมมี่แล้วเอามาสองชุด
ครับ อ่า จันทร์ถึงอาทิตย์เกิดวันไหน
จำได้ว่าไม่ใช่วันเสาร์วันศุกร์หรือวันอาทิตย์ปะ
ไม่ใช่ครับผม
เกิดอะไรเกิดอะไร
เกิดวันพฤหัส
อ่า
เกิดพฤหัสใช่
รู้หรือเปล่าว่าเขาบอกว่าวันพฤหัสจะเป็นคนไง
เป็นคนยังไง
ไม่รู้ผมเลยถามพี่
อ่ะ เป็นคนหล่อหน้าตาดี
เออ
เออ
หน้าจอโทรศัพท์ผมเป็นรูปอะไร
โอ้โหเป็นรูปตึกครับผม
เฮ้ยทำไมจำได้อะ
ผมเก่งครับผม
เฮ้ยทำไมจำได้
เดี๋ยวแค่หนึ่ง
เอาละ
gadget ที่ซื้อล่าสุด มันไม่มีทางรู้แน่นอนเลยเนี่ย
เออ
ลองเดามามั่วๆดีกว่า
น่าเป็นแบบเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ป่ะ
โอ้โห ผิดไปแล้วครับผม ผมได้อีกหนึ่งคะแนนครับทุกคนเย้
โอ้ยไออันนี้อันนี้ยากอันนี้ยากคืออะไรอ่ะ
ยอมยังครับ ยอมก็เป็นโมเดลซูเปอร์ฮีโร่ไง
ยอมยอมยอม
บอกแล้วว่าเคยชอบแบบพวกของเล่นนะสไปเดอร์แมนนะ
อ๋อคำถามที่สามของผมนะครับคำถามที่ผมถามล่าสุดในไลน์
ก็เลยบอกว่าซื้อใช่ ที่อยู่ไหนหรือแบบว่าอะไรสักอย่างใช่ป่ะ
อะไรทำนองนั้นใกล้ละ
มายังไงอ่ะ
เออใช่
อ่าโอ้โหผมจำได้ครับทุกคน
ถูกถูกไม่ทำไมก็รู้หมดเลยอ่ะเราตอบไม่ได้เลยอ่ะ
มาอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ข้อสี่เมนใครใน เอ็น ซี ที ลืมชื่ออีกเอาเข้าไป
ลืมประเด็นคือรู้ว่าใครแต่ลืมชื่ออะดิ
ชื่อเริ่มต้นด้วยตัว J ลงท้ายด้วย N
แจแฮยอน
แจฮยอนครับผมอ่ะ
อ่าใช่ใช่ไหม
ได้ครับได้ใช่ครับใช่
อ่า น่าจะยากนิดนึงผมชอบผลไม้อะไร
อ่ะลองดู ชอบผลไม้ทุกอย่าง
ไม่ใช่มันมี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 อย่างหนึ่ง
มันเคยมันเคยพูดอยู่มันเคยพูดอยู่
มีอย่างหนึ่ง
ฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่
แอปเปิล
ใช่
อ่าโอ้โหไม่ฝรั่งแอปเปิลผมจำได้ว่ามันชอบอะไรที่แบบว่า
เออ หวานหวาน
เป็นหวานๆเออ
ใช่ใช่
คำถามสุดท้ายนี่ง่ายมากอาหารที่ไม่ชอบกินมากที่สุดน่าจะรู้มีอยู่อย่างเดียวพวกแบบน้ำจิ้มอะไรเงี้ยอ่ะตระกูลน้ำจิ้มอะ
ฮะน้ำจิ้มมะเขือเทศป่ะซอสมะเขือเทศป่ะ
อ่าใช่ครับผมเนี่ย
เออ เออเออ
ผมต้องใบ้นะครับถ้าไม่ใบ้น้องก็จำไม่ได้นะครับ
ไม่คือปกติเวลาพูดว่าแบบเออพี่ไม่ชอบกินอะไรอ่ะผมจะนึกถึงแบบพวกแบบทุเรียนมันจะมีอาหารบางอย่างที่พี่แบบพี่ไม่กินแล้วผมจำได้แต่ไอ้ซอสมะเขือเทศอ่ะอันเนี้ยเออ
ทุกอย่างเลย อ่า เออเออเนี่ย
อันสุดท้ายของผม ผมชอบคนที่แต่งตัวแบบไหน
ชอบคนแต่งตัวแบบไหนอันนี้มันไม่เคยบอกแต่จากที่ดูว่ามันชอบเนี่ยนะมันชอบคนแบบแต่งตัวสบาย
เออเว้ย ก็เกือบถูกของผมอะที่ผมเขียนไว้อะผมเขียนไว้ว่าชอบคนที่แต่งตัวที่เป็นตัวของตัวเองแบบไม่ฝืนแบบไม่ฟอร์ส
ๆอ๋อเรียบร้อย
ก็สบายสบายแหละเป็นตัวของตัวเองให้ ศูนย์จุดห้า แล้วกัน
โอเคครับ
<laughs> เพราะยังไงผมก็แพ้อยู่ดี <laughs>
ปอนครับ
ภูวิน พี่เอเจครับ
โอ้มันง่ายอ่ะ
ภูวิน
ปอนครับหลุยครับผม
คุณหลุยธนวินอ่า
อ่า ปอน
ภูวิน
<laughs> นีโอฮะ นีโอครับผม
ชื่อพยางค์เดียวเปล่าเร็วๆกว่า
เดี๋ยวจะทำให้น้องตื่นครับผมพี่มิกครับ
โอ้ย
อ่า
ขอหลับแบบสบายๆได้ไหม
ไม่เดี๋ยวจะให้ต่อจะให้ตื่นนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะลงโทษน้องในการให้น้องปั่นจิ้งหรีดยี่สิบทีนะครับผม
โอ้
อ๋อห้าทีครับห้าทีโอเค ก็มีก็มีอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า